คำสั่งถัดไปนะครับที่เราอยากจะแนะนำก็คือคำสั่ง Shell นะครับ Shell ก็คือการทำให้ชิ้นงานที่เป็น solid เนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น wall thickness ก็คือเป็นผิวบางๆ เราอย่างเช่นตรงนี้เป็นขวดอาจจะเป็นขวดพลาสติกอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง Shell ตรงนี้ทำให้มันเป็นเปลือกบางๆได้ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงขวดนี้เราต้องการให้มัน extrude เพิ่มขึ้นไป เราสามารถใช้คำสั่ง extrude แล้วก็เลือกไปที่ขอบได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือของ NX เนี่ยคือเราขอบเนี่ยมาใช้ในการสร้างชิ้นงานได้เลย เราก็เลือกขอบเลือกใส่ความสูงเท่ากับ 10 บอกว่าให้มัน unite กับก้อนของเก่านะครับ พอเรากดโอเคเนี่ยเราก็จะได้ตัวก้อนใหม่ พอเราใช้คำสั่ง Shell ก็เลือกนะครับ เลือกที่ผิวที่เราต้องการที่จะเปิดตัวชิ้นงานมันก็จะเปิดมาให้เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นขอบเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ตรงหัวมุมตรงนี้มันมน จริงๆเราต้องทำก่อนที่จะ shell การทำย้อนกลับเนี่ยก็คืออาจจะใช้คำสั่ง edge bend ก็ได้ ก็คือทำการ make current feature กลับไปก่อนที่จะเกิด shell นะครับ ก็คือ extrude อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง edge bend ก็ลบมุมขอบตรงนี้นะครับ อาจจะสักประมาณสักค่าหนึ่งอย่างเช่นสักประมาณ 2 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาปล่อย shell ทีหลัง make current feature อย่างนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปดูข้างในเนี่ย ผิวมันก็จะทำการมีเปลือกที่มีความหนารอบตัวเท่ากับ 2 ก็ลอง edit section ในหัวข้อตรงนี้ลองดูได้นะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อมันอยู่รอบๆ ถ้าเราอยากเปลี่ยน plane เราสามารถที่จะเปลี่ยน plane เป็นทิศ y ครับเมื่อเราซูมเข้าไปเนี่ยเนื้อมันก็จะรอบๆ มีค่าเท่ากับ 0.25 ตามค่าที่เรากำหนด อันนี้ก็คือคำสั่งตัวอย่างคำสั่ง shell นะครับ ก็ประมาณนี้